อ่ามันบันทึกละ อ่า นี่คนถ่ายเจิบมา บันทึก หันมาจะเห็นภาพ
ก็นำท่านเข้ามาสู่สนามบินของกระนวนนะครับ อตอนนี้คุณมเหศวรนะครับ กำลังจะ เตรียม ที่จะบินนะครับเตรียมที่จะบิน จากเครื่องที่
เครื่องตัวใหม่ เครื่องตัวใหม่
ตัวใหม่นะครับเครื่องตัวใหม่เพิ่งทำมาเสร็จ มันมานี่เองนะครับวันนี้สภาพอากาศดีมากนะครับ ลม smooth นิ่งดีนะครับ เครื่องแกะกล่องนะครับวันนี้ มีการทดสอบ สมรรถนะของเครื่องยนต์ ก่อนที่จะออกใช้งานภาคสนามจริงนะครับ ที่ตรงนี้เป็นที่ฝึก แล้วก็เป็นที่บินฝึกบินของนักบิน ไม่ว่าจะขอนแก่นกระนวนน้ำพอง ศรีบุญเรือง ชุมแพนะฮะ หลายคนก็ มาเยี่ยมเยียน นะครับ อ่าตอนนี้กำลังวาดล่มนะครับวาดล่มขึ้น สวยงามมาก อ่าเทคแรกไม่เป็นไรนะครับ อ่าเป็นการตั้งกำแพงใหม่ นะครับเป็นการตั้งกำแพงใหม่ ลมก็เป็นใจดีมากเลยนะครับลมเอื่อยๆ อ่า ล่มขึ้นอย่างสวยงามเลยนะครับ อ่าตอนนี้กลับตัว ไปแล้วนะครับ กำลังเหินขึ้นสู่ฟ้านะครับ อันนี้ก็คือ มเหศวร สีหราชนะครับ เนี่ย แรงมากบอกว่างั้น แรงมาก แรงมาก เออที่กำลังเห็นจะเทียบท่าจอดอยู่ ก็คือท่านผอ.ประภาสนะครับผอ.ประภาสซึ่งวันนี้สวัสดีครับ ซึ่งวันนี้มาช้านิดนึงนะ อ่ามาสายเดี๋ยวครูจะสั่งทำโทษอยู่ อันนี้ก็เป็นการฝึก ไฟแรกของเครื่องยนต์ที่ท่านมเหศวรได้ ทำขึ้นนะครับนะสวยงามมากเลยนะครับเป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับอ่าลงอย่างนิ่มๆ บอกว่าเจ๋วเจ๋วว่างั้น อ่า ขึ้นไปอีกแล้วนะขึ้นไปอีกแล้วสวยงามมาก สวยงามมาก